ทำยังไงให้ตัวเรามีคุณค่า สวัสดีครับครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำอันนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์นะครับ คุณจะต้องมีสร้างสถานมาตรฐานไว้ก่อนเลยนะครับไม่ใช่ว่า ใหม่ๆคุณปล่อยหมดเลยแล้วก็มาดึงที่หลังนะครับ มันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาเพราะว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าคุณมีมาตรฐานแบบนี้นะครับ ดังนั้นจะคบกับใครนะครับ ให้คุณมาตรฐานนะครับเซตมาตรฐานตั้งแต่ตอนเริ่มคบใหม่ๆเลยนะครับ วิธีการสร้างคุณค่าสมมตินะครับว่าวันนี้นะครับเรานัดกันสองทุ่มนะแล้วอยู่ๆนะครับใกล้ๆแล้วสมมุติว่าบ่ายๆแล้วอย่างเงี้ยเขามาบอกว่าเอ้ยขอเลื่อนไปสามทุ่มได้ไหมให้คุณบอกไปเลยนะครับว่าอ๋อพอดีไม่สะดวกขอเป็นอีกสองวันละกันสองทุ่มเหมือนเดิมก็ได้นะหรือว่ายังไงแล้วก็แล้วก็ค่อยไปนัดกันใหม่เพราะถ้าเกิดคุณยอมเขานะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเขาก็จะเห็นคุณไม่เห็นหัวคุณนะครับเขาก็จะเห็นคุณไม่มีค่านะครับดังนั้นนะครับให้เรา set standard แต่ต้นเลยนะครับว่าเออเลื่อนไม่ได้นะอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าโอเคถ้าเกิด สองสาม วันข้างหน้าอย่างนี้มันโอเคแต่ถ้าเกิดใกล้ๆเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วยกเว้นเขามีเหตุผลที่แบบว่าเออจำเป็นจริงๆนะครับอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดแบบอยู่ๆจะมาจะมาเลื่อนเราเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ไงเห็นเราเป็นอะไรเห็นเราเป็นขยะเหรอไม่ใช่นะครับต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเองนะครับโดยการที่นะครับสร้างมาตรฐานนะครับ ของเราออกมาก่อนให้บอกเขานะครับว่าโอเคเอ่อเข้าใจนะเขาอาจจะขอโทษคุณนะโอเคคุณก็อาจจะบอกว่าอ๋อเอ่อขอบคุณสำหรับคำขอโทษแล้วก็เราก็เข้าใจนะแต่พอดีเราก็ไม่สะดวกจริงๆคือคุณต้องคุยกับเขาดีๆนะไม่ใช่ไปโวยวายใส่เขานะครับเอ่อคุยกับเขาดีๆแต่ว่าความหมายเนี่ยคือท้ายที่สุดเนี่ยก็คือเราไม่ยอมนั่นเองนะครับเราเราไม่ยอมให้เลื่อนนะครับแต่เออเลื่อนได้นะครับแต่ไม่ใช่สามทุ่มนะครับอาจต้องไปอีกสองวันแล้วเพื่อจะดึงค่าของคุณขึ้นมาครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ